นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ต้องบอกเลยว่า ข่าวดีโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน30วันนี้จะเป็นเรื่องของโชคลาภและการเงิน ดูเหมือนกับว่า ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน30วันนี้จะเป็นเรื่องของการเงินหรือโชคลาภมีโอกาสว่าคุณจะสามารถหาทรัพย์หาสินหาเงินหาทองหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่า ในช่วง30วันนี้นะคะหากคุณนะหวังในเรื่องของผลประโยชน์การเงินอะไรก็แล้วแต่นะคะมีโอกาสว่าคุณจะได้หากคุณหวังในเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะลาภจากการเสี่ยงโชคมีโอกาสว่าคุณจะได้ภายใน30วันนี้ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน30วันนี้จะเป็นเรื่องของโชคลาภนะเป็นเรื่องของการเงินนะเป็นเรื่องของ ผลประโยชน์เงินทองนะทรัพย์สินเงินทองเป็นสิ่งเหล่านี้เลยนะเป็นไปได้ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรคมีอะไรที่แก้ไม่ตกคิดไม่ออกบอกไม่ถูกทำอะไรไม่ได้หรือมีความกังวลใจเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองแต่ต้องบอกเลยว่าภายใน30วันนับตั้งแต่คุณดูคลิปนี้เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาในเรื่องของการเงินหรือโชคลาภของคุณจะดีขึ้นมีโอกาสจะมีความสำเร็จหรือประสบความสำเร็จนะ ในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภนะอาจจะมีโอกาสถูกลอตเตอรี่ถูกรางวัลนะ ถูกหวยนะมีโอกาสที่จะได้รับรางวัลได้รับของขวัญนะเสี่ยงโชคอะไรต่างๆมีโอกาสที่จะได้นะจะมีความโชคดีมีความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภมีความโชคดีมีความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะ มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนเงินถุงเงินถังหรือถ้าเกิดรอคอยในเรื่องของการเงินอยู่เงินที่คุณรอคอยไม่ว่าจะรอคอยจากการที่คุณอาจจะไปกู้ยืมนะไปขอหยิบยืมหรือเงินทองที่รอจากคนที่อาจจะยืมคุณไปนะหรือรอคอยจาก ผลตอบแทนของคุณในเรื่องของการเงินก็แล้วแต่นะคะในเรื่องของการงานก็แล้วแต่คุณอาจจะทำงานมาแล้วรอคอยเงินรอเงินออกรอโอกาสทางการเงินอะไรต่างๆก็แล้วแต่มีโอกาสว่าจะสำเร็จผลหรือว่าประสบความสำเร็จและได้รับเงินนะที่คุณรอคอยภายใน30วันนี้ ใครแล้วคำนายอย่าลืมคำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะคะ